แองจี้หลุดบอกมดดำ2ดาราดังตั้งท้องสนิทกับมดดำดังระดับประเทศ กลายเป็นประเด็นเมาท์แซบในวงการบันเทิงเลยทีเดียว เมื่อทางรายการข่าวใส่ไข่ได้มีการนำเสนอประเด็น ดาราดัง2คนกำลังตั้งท้อง คนหนึ่งหลัก 3ยังไม่ได้แต่งงาน คนหนึ่งหลัก 4มีลูกเพิ่ม โดยแองจี้ได้เมาว่าดาราดังด้วยพี่มดดำก็รู้จักออกรายการมดดำบ่อยด้วยแต่ก็ไม่แปลกใจที่เราจะไม่รู้อายุรุ่นราวคราวเดียวกับพี่มดดำด้วย ถามว่าสนิทกับพี่มดดำหรือไม่สนิทนั้นไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าพูดชื่อออกไปก็ดังระดับประเทศเลย เรียกได้ว่าเล่นเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันถล่มทลาย ต่างถามอักษรย่อไปต่างๆนานา ถึงขนาดว่านอนไม่หลับกันเลยทีเดียว ทั้งนี้เร็วๆนี้ทราบว่าดาราที่ตั้งท้องจะออกมาแถลงข่าวในเร็วนี้ด้วย
ดาราอีก2คนแม่ที่ท้องนี่ไม่มีใครรู้เลยจะคลอดอยู่แล้วเนี่ย
ดังไหม
ดังสิ
แองจี้เปิดประเด็น
ใครว่าดาราจะคลอด
ขอตัวอักษรได้ไหม
ไม่เป็นอักษรทั้งนั้นค่ะ
อุ้ย
ฉันรู้จักไหม
รู้จักสิ
ไปดูโบเมลดาก่อนดีกว่าปะ
ฉันรู้จักด้วยเหรอ
ออกดูจากสิออกรายการคุณแม่ก็บ่อย
อุ้ย อุ้ย
พี่มดไม่เป็นทันทำอะไรแล้วนะอีก3 นาทีที่กำลังจะต้องแบบจบรายการไปเข้าไทยรัฐนิวโชว์เนี่ยไม่ไปไหนเลยนะ
นั่นแหละก็เลยว่า
หลุดแล้วอ่ะหลุด
อยากรู้เรื่องนี้
มันไม่แปลกใจเลยที่เราจะบางทีเราจะไม่รู้ว่าดาราพี่สาว
แล้ว
ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ